อันนี้คือจะนอนแล้ว ยังสิ สองทุ่มสี่สิบแปดนาที พรุ่งนี้มีนัดหมอ ฉีดฝ้า อยากหายอ่ะ จะบอกว่า นี่คือเสื้อตัวโปรด ชุดนอน มันเป็นเสื้อใหญ่ๆอ่ะ นอนอะดูชุดนอนกัน เย้ เย้ ชุดนอนของข้าพเจ้านะคะ วันนี้วันพฤหัสอยู่เนาะ แล้วก็ดู YouTube มาแฟชั่นแต่เช้า ไม่เช้ามากหรอก เก้าโมงจะสิบโมงละ ดูดิ ที่จอดรถว่างใช่ หน้าสดเตรียมมาทำหน้านะจ๊ะ แต่ว่าเขาคงไม่ให้ถ่ายอ่ะ ไม่ได้ถ่าย มาทำหน้า มาฉีดฝ้าแล้วก็ เลเซอร์นิดนึง เลเซอร์แบบเจลๆเหนียงมาแล้ว โบท็อกก็ต้องเข้า รอก่อนนะจ๊ะ กระเป๋าตังค์ฉันเบาบางแล้วอ่ะ ไปดีกว่าทุกคน ใส่หน้ากากเรียบร้อย เร็วเกินไป <laughs> ลืมไปว่าห้างเปิดสิบโมง <laughs> ไม่น่าล่ะ ที่จอดรถว่างใช่ ที่จอดรถโล่ง ที่จอดรถโล่งมาก ลืมไปว่าเขาเปิด สิบโมง แต่ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วนะจ๊ะ ปวดท้องเลย ท้อง เข้าห้องน้ำ เช้าอยู่มันเลยว่างมั้ง โล่ง โล่งมากเลยทุกคนจ๋า โล่ง โล่งดีจังเลย เงียบกริบ อ่ะ ลองมากินสตาร์บัคสักหน่อยสิ ระหว่างรอทำหน้านะจ๊ะ มาเร็วอ่ะ โอ โอ ที ดี เจอ ในห้องน้ำห้างแห่งหนึ่ง มองไม่เห็นเลย เอ้ย เอ้ย วันนี้โชคดีเห็นชัดเชียว <laughs> เห็นแบบตัวเป็นปกติ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ
แอบใจก็ไม่ใจ ทำหน้าเสร็จแล้ว โอ้โห ดูรอย รอยฉีด รอยแบบ อันนี้ฝ้า เมื่อไหร่จะหาย อันนี้ดูซิ ดูสิ เมื่อไหร่จะหายทุกคน อ่ะ กลับบ้านกันเถอะ และดิฉันก็แวะตลาด มีนบุรี ตลาดสดนะคะ รถเยอะมาก มันก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ ตลาดมี เขาจะให้ฉันข้ามไหมเนี่ย มา เหยียบเล็บขบจ้า จะไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมากิน อืม ไม่มีกันสั่น อืม นี่สิ ร้านสุดท้าย เหนียว อันนี้อร่อย อืม ขอข้าวเหนียวมูนอันเนี้ยค่ะแค่เอาครึ่งโลจ้ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วจ้ะไปกลับบ้านกัน แผลรถอ่ะดูสิ โดนรถชน ชนไม่ใช่โดนรถมอเตอร์ไซค์ที่สวนเข้ามาชน ได้ข้าวเหนียว มูนมาแล้วแล้วก็ แม่ซื้อทุเรียนไว้สองลูก จะเอาไว้กินกับทุเรียน อู้อู้แล้วก็มะม่วงนิดหน่อย ไปดีกว่าค่ะทุกคน ค่าจอดตั้งห้าบาทไหมตั้งห้าบาท ขนตาจะหลุดแล้วอะ ไปกันเถอะกลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว กลับถึงบ้านแล้วทุกคน ยังไม่ได้ลองชิมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนเลย เดี๋ยวจะลองชิมข้าวเหนียวมูน
ผ้าใบแทนใส่แบบผ้าใบ New Balance ตลาดมันเจอแล้วก็สามารถใส่ในชีวิตจริงได้
สองทุ่มครึ่งอาบน้ำกันดีกว่าทุกคน
ใส่ไปสยามใส่ไปคาเฟ่ใส่ไปไหนได้
อาบน้ำ เปิดปั๊มน้ำก่อน
นะคะเต้นขอทำเป็น voice over นะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆที่จะต้องปิดแอร์แล้วคือแบบร้อนมาก ต่อกันที่ลุค French girl เลยนะคะ ก็มีความ Parisian style เสื้อตัวนี้ก็คือแบบสาว Parisian ทุกคนต้องมีแน่นอนและได้มาจากซา น่ารักมีสีสันนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเข้ากัน
อาบน้ำดีกว่า
ที่เข้ากันมาก มีความดูสไตล์วินเทจจริงๆก็ลุคนี้แล้วนะคะ
เช็ดหน้ากัน
น่ารักหาแว่นเก๋ๆมาใส่อะไรอย่างเงี้ยสวย หรือถ้าอยากแบบให้อบอุ่นนิดนึงนะคะแต่เลือกเสื้อสเวตเชิ้ตมาใส่คือน่ารักแล้วก็แอบเปลี่ยนกระเป๋านิดนึงนะคะ เป็นกระเป๋าผ้า Big Bag มีความอ่อนๆใบใหญ่ๆ ก็ดูน่ารักดี เรียกว่าถอดออกมาจาก Pinterest เลยลุคนี้ เป็นอีกลุคนะคะที่ชอบมากเหมือนกันเสื้อ oversize กับแฟนก็คือเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ match กับกระโปรงสั้น กระโปรงตัวนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ใส่ขึ้นมาแล้วดีมากทรงดีลายผ้าดี ด้วยความแบบเท่ๆเนาะลุคนี้แต่เลยเลือกใส่กับหมวกแก๊ปไนกี้นะคะ แล้วก็รองเท้าที่เป็นรองเท้าแบบคาบๆ sandal ซึ่งมีความเข้ากันมากๆอ่ะ เป็นโทนสีที่มีความเท่ๆน่ารักเหมือนกัน
หน้าดำมาก
อันนี้เราก็ถ่ายไปเที่ยงแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่ชุด
อี
แล้วก็อันนี้มาอัปเดตถุงเลย ขาสั้นแล้วก็เสื้อแบบนี้นะคะ
แปรงฟันก่อน อันนี้ได้มาจาก Shopee เอ้ยไม่ใช่ Shopee ดิ
ดู สบายเกินไปต้องใส่เข็มขัด
เอ่อ ปุ้ยขายเองใน
หรือถ้าเราจะต้องไปห้างหรือว่าอยากให้มันดูแม่บ้านดูไม่แบบว่าโป๊เกินไป
TikTok แปรง อัตโนมัติเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า
หา blazer หรือว่าตัวนี้เลยจริงๆ
เป็นห้า ห้าโหมด หมายถึงว่าความแรง
มากๆเออด้วยความที่จันอยากแบบใส่สบายๆแล้ว
แล้วก็นิ่มด้วยนะ หัวแปรงนิ่มแล้วก็มีหัวแปรง
เสื้อมาใส่แก้หนาว
มาให้เพิ่มอีกสามหัวแปรง
ก็เลยยังใส่รองเท้าแตะอยู่
มาสิ
แต่ถ้าเกิดอยากให้แบบดูเต็มไปเลย
ลองใช้กันส
หรือว่าแบบเป็นรองเท้าโลโก้อะไรเงี้ยได้แค่นี้ก็คือ
ิ อ่ะ
แล้วก็
อืม
แฟชั่นนี้ก็ช่วยเปลี่ยนลุคให้นะคะอันนี้คือ
อืม นิ่มด้วย อืม อืม
เลยแบบนี้
อาบน้ำเสร็จแล้ว
เริ่มเลยก็คือตันจะค่อยๆทำไปทีละฝั่งแล้วกันนะ
ชุดนอนก็ชุดนอนเน่าเหมือนเดิม ชอบ I love
ไม่ถนัดอะ
วันนี้ไปทำหน้ามา
ตันจะใช้ที่หนีบนะคะของ Create Ion เนาะ ง่ายมาก ส่วนตัวนะคือจับทีละแบบ
เลเซอร์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วก็
ช่อไม่ต้องใหญ่มาก
เอ่อ เจอ อิงฟ้าค่ะ เจออิงฟ้ามิสแกรนมิสแกรน
แล้วก็ม้วนออกเหมือนเดิม
ที่ เอ่อพมนาดที่แฟชั่นไอแลนด์เนาะ
นะคะ แล้วก็พยายามหนีบให้ตรงปลายมันแบบ
ตรงรามอินทราแบบเออ ก็เราก็ได้คลิปเขามา ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปในนี้ได้ไหม แต่ว่า ก็ใส่ได้แหละ แล้วก็นี่เลยคนนี้
อันนี้คือหนีบหนีบไปได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยช่อนั้นมันเล็กช่อนี้ใหญ่
ชอบดูคนนี้น่ารัก น้องแตน ยูทูบเบอร์
อันนี้มันอยู่ข้างในด้วย
ชอบมากๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ